สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ฟุกรีวิวหนังรีวิวภาพยนตร์อะไรต่างๆนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องผีอมตะนะครับ ต้องบอกว่า DVD ชุดนี้เป็นหนังที่แบบเขานำมารีเมคใหม่นะครับรีเมคก็คือทำแบบขุดหนังเก่าๆมาทำเนื้อเรื่องที่แบบแตกต่างออกไปอ่ะเขาเรียกอะไรนะ ก็คือหนังผีอมตะมันเคยมีมาแล้ว แต่ว่า เขานำมาทำใหม่ในรูปแบบอื่นๆอ่ะ มันก็อธิบายไม่ถูก เอาอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นภาคไทยอย่างเดียว เพื่อนๆก็น่าจะหากันได้นะครับ ไม่ได้หายากอะไร เป็นหนังเมื่อปี 2013 นะครับ เอาง่ายๆเลยนะ รีวิวคร่าวๆ มีแบบมีพี่มีน้อง พี่ผู้ชายน้องผู้หญิงอะไรเงี้ย แล้วก็มีเพื่อนๆผู้หญิง อีกประมาณ2คน3คนอะ3คนแล้วกัน แล้วก็มีผู้ชาย2คน ก็คืออยู่ในกระท่อมร้างกลางป่า อยู่ไปอยู่มาผู้ชายคนเนี้ยนะ เนี่ยที่ผมชี้อยู่เนี่ย ไปเปิดสมุดที่มันมีพวกวิญญาณอะไรถูก ผนึกเอาไว้อะผมก็อธิบายไม่ถูกนะ แล้วก็จนวิญญาณไปเข้าร่างของ น้องสาวของผู้ชายคนหนึ่งอะจนทำให้แบบควบคุมสติไม่ได้ ก็คอยแบบฆ่าทุกคนอะ ทุกคนก็จะได้เจอกับฉากที่แบบ มันมีปืนที่มันยิงตะปูอะ คนนี้โดนนะ โดนยิงเข้าไปอะ แล้วก็โดนฟันแขน โดนแบบ อะไรประมาณเนี้ย โดน แล้วก็มีฉากหนึ่งที่แบบ ผู้หญิงคนนี้ โดนแบบเหมือนแบบ มือเขาเน่าอ่ะ เขาก็พยายามที่จะแบบเอาเขาเรียกอะไรอ่ะ ที่มันเป็นหั่นที่หั่นเนื้อ หั่น มือตัวเอง ผมก็อธิบายไม่ถูกเพื่อนๆก็ต้องคอยไปดูมันจะเป็นหนังแนวประมาณว่าผี ใช่ไหมวิญญาณที่แบบถูกปลุกขึ้นมา มาเข้าสิงร่างแล้วก็คอยฆ่าทุกคน ส่วนใครจะรอดชีวิตเพื่อนๆก็คอยไปรับชมนะครับ หนังเรื่องนี้ก็แบบ เราจะได้พบกับอะไรเนี่ย พลังลึกลับและโหดเหี้ยมของตำราเนี่ย จะมีใครสามารถเอาชนะ แล้วก็รอดกลับไปได้เพื่อนๆต้องคอยไปรับชมนะครับ มันมีฉากสยดสยองเยอะมาก มีแบบเอาปืนยิง หัว มีแบบเอามีดไล่ฟัน มีแบบ ใช้แบบว่าอะไรนะ ผมชอบฉากที่ คนเนี้ยเข้ามาในห้องน้ำแล้วก็โดนผี ใครสักคนนั้นถูกสิงร่างอ่ะก็ตามมา คนนี้หัวฟาดคอไปเนี่ย ขอบชักโครกอ่ะ แล้วก็ พอผีจะมาทำร้ายใช่ไหม คนนี้ก็เอาขอบชักโครกที่แตกอะ ตีหัวผีไปอะไรประมาณนี้ครับต้องคอยไปดูมันเป็นหนังแบบสยองแล้วก็ สยองขวัญอะลุ้นระทึกอะไรประมาณเนี้ย ประมาณนี้แล้วกันนะผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกเพื่อนๆก็ไปรับชมกันแล้วกัน โอเคครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะ เนื้อเรื่องผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกอะเป็นหนังแนวที่ผมว่านั่นแหละ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพูดอะไรผิดพลาดขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ